ค่ะชื่อเปรียวนะคะ
ครับชื่อโจ้ครับ
ค่ะวันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านฟินาเล่นะคะ วันนี้เรามาตัดชุดเนาะราตรีนะคะเพื่อที่จะไปถ่ายเป็นพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะคะ ก็ที่เราตัดสินใจเลือกร้านนี้ก็เพราะว่าได้ติดตามทาง อินสตาแกรม นะคะแล้วก็ทางแมกกาซีนต่างๆก็ได้เห็นผลงานนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่แบบจะชื่นชอบมากๆและที่สำคัญร้านนี้ตัดให้แบบดาราแบบดังๆหลายๆคนเลยก็ถือว่าเป็นที่ไว้วางใจส่วนหนึ่งแล้ว ทีนี้ก็ พอเข้ามาเนี่ยเราก็รู้สึกค่อนข้างตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าร้านเขาเนี่ยค่อนข้างแบบ ตัดให้ดาราดูแลดาราเป็นอย่างดี
ตัดเนี้ยบ
เนียบมากเราก็เลยกลัวว่าเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะดูแลเราดีไหมแต่ปรากฏว่าผิดคาดเลยค่ะเพราะว่าพนักงานที่เนี่ยดูแลดีมากๆทีมงานนะคะก็ให้ความใส่ใจแล้วก็ยังให้คำแนะนำนะคะในการที่ เราออกแบบชุดเอาชุดมาแล้วก็ยังดูแลช่วยเทคแคร์เพื่อให้ชุดของเราออกมา perfect ที่สุดอะค่ะ ก็ถือว่าประทับใจเนาะ
ครับ
ค่ะประทับใจมากค่ะเชิญชวนค่ะ
พูดครับ